เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตอง ตรา แฮปปี้ พีเพิลเฟรช
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการพบรักคุณนะคะพบกับเราเมื่อไหร่นะคะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพด้วยคุณประโยชน์ของสมุนไพรและก็การแพทย์แผนปัจจุบันนะคะวันนี้ค่ะดิฉันนุกภัทรพรคุปธนาพรนะคะรับผิดชอบดำเนินรายการอยู่กับท่านผู้ชมครึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้ค่ะเรียกได้ว่าสาระน่ารู้ดีๆที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมต้องไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะเพราะดิฉันค่ะไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะยังมีผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านอยู่กับเรานะคะท่านแรกค่ะอาจารย์อุบลเตชะมณีสถิตค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชกรรมและเภสัชกรรมไทยนะคะท่านยังมีผลงานระดับประเทศนะคะในการได้รับรางวัลอันดับหนึ่งประเภททีมในการพัฒนางานเบาหวานนะคะถึงห้าปีเต็มด้วยกันนะคะอีกท่านค่ะแพทย์หญิงโสภาเกริกไกรกุลค่ะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบสมองและประสาทวิทยานะคะท่านยังเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสถาบันวิจัยสมองและพฤติกรรมของประเทศออสเตรเลียอีกด้วยค่ะวันนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนกสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะมีข่าวดีในวงการแพทย์และก็สุขภาพนะคะว่า
ใช่ ค่ะ
เรามีวัคซีนในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในกับโรคEbolaที่กำลังแพร่ระบาดในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ฆ่าชีวิตคนไปถึงพันรายนะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยโรคนี้ดูแล้วมันเหมือนกับไกล เพราะมันไม่ได้ระบาดที่
ค่ะ
แถวภูมิภาคเอเชียนะคะแต่ปรากฏว่าความโชคดีตรงที่ว่า
ในแถบประเทศเราค่ะ
ยังไงรู้ไหมคะ โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลในหัวใจของอาจารย์นะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือคุณหมอโสภาก็จบที่นั่นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าศิริราชได้ทำการผลิตวัคซีน
ค่ะ
ในการที่จะป้องกันและฆ่าเชื้อEbola
อืม
เป็นแห่งแรกของโลก
ค่ะ
นี่คือความภาคภูมิใจ
โอ้ ค่ะ
ที่โรงพยาบาลของเรา
ค่ะ
แหมอาจารย์พูดว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ย
ค่ะเพราะว่า
สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงที่บอกได้เลยว่าเป็นชื่อเสียงที่น่าภาคภูมิใจ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านอาจารย์อุบลนะคะก็มีผลงานวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรหลายตัวร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชและก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็ตัวตัวอาจารย์เองก็ได้มีโอกาสได้คอนแทคกับอ่าอ่าเขาเรียกว่าคุณหมอที่สนใจทางด้านสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
แล้วได้มีโอกาสทำงานวิจัยร่วมกับคุณหมอแผนปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งสนใจสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นบอระเพ็ด
ค่ะ
เจียวกุ้ยหลาน
ค่ะ
อบเชยใบหม่อนปักกิ่งแล้วก็ปัญจขันธ์
อืม
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยบอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
แต่รู้ไหม
ค่ะ
แต่อาจารย์ทั้งทั้งทั้งหมดที่อาจารย์ทำงานวิจัยมาเนี่ย
ผ่านงานวิจัยมาหลายตัวค่ะ
ผลการทดลองว่าไงรู้ไหมสามารถที่จะรักษา ได้แต่ไม่ดีเท่ายาแผนปัจจุบัน
อืม
แต่มีอยู่ตัวสองตัว
อ๋อมีอยู่ตัวสองตัวค่ะ
อ่ามีอยู่ตัวสองตัวซึ่งบอกได้เลยว่าแหมมันเทียบเคียงกับยาแผนปัจจุบัน
เทียบเคียงด้วยนะคะ
นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอินโดนีเซียนะคะจีนเกาหลีนะคะและประเทศอื่นใดก็ยอมรับในสมุนไพรนี้แต่เสียดายค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาไปจดลิขสิทธิ์เป็นของประเทศเขาไปแล้ว
โอ้ ค่ะจริง
ก็คือผักเชียงดา
ผักเชียงดา จริงๆ
จดไปแล้ว
จริง ๆ พืชผักสมุนไพรของไทยเรานะคะ มีมากมายแล้วก็มีคุณประโยชน์มากมายนะคะ แต่กลายเป็นว่าต่างชาติกลับเอาของเราไปจดลิขสิทธิ์นะคะ
ถูกต้องค่ะเอาไปจดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ในงานวิจัยทุกชิ้นทุกอันเนี่ย
อืม ค่ะ
สมุนไพรเดี่ยวอย่างสมมุติว่าตัวอาจารย์เองจะเอาสมุนไพรอย่างเงี้ยอย่างที่อาจารย์ใบศิริราชมาเนี่ยเนี่ยตัวอาจารย์เองจะเอาสมุนไพรเดี่ยวตัวเดียวอย่างเงี้ยมาใช้เนี่ยปรากฏว่าน้องนุกเชื่อไหมผลงานวิจัยเขาบอกว่าสมุนไพรเดี่ยวไม่สามารถรักษาได้เทียบเคียงกับยาแผนปัจจุบันแต่ถ้านำมารวมกันสักสามสี่ห้าตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แล้วก็เอามาสกัด
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามีฤทธิ์ดีและสามารถเป็นยารักษาโรคได้เลย
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้คือข้อที่ดีนะคะ
คือการเลือกใช้เพียงสมุนไพรตัวเดียวอาจจะไม่เทียบเคียงการรักษาแพทย์
นะคะ
อ่า ด้วยยาปัจจุบัน
อืมนะคะ
นะคะแต่เมื่อมันมารวมกันเป็นตำรับนะคะ แล้วก็บ่มเพาะสกัดมาเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ อย่างผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตองตา Happy People Fresh นะคะ ก็จะช่วยให้เกิดสมดุลในร่างกาย รักษาสุขภาพให้ดีและก็แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะเดี๋ยวมาฟังคุณหมอ
ค่ะ
พูดเกี่ยวกับเรื่องเชื้อ Ebola
อ๋อเขา
นะคะ
อืม
คงไม่ใช่พูดเรื่องเชื้อ Ebola
เป็นวัคซีน
ค่ะ
เอ่อวัคซีน
อ่าเป็นวัคซีน
ค่ะ
นะคะ
วัคซีนค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวดีที่เป็นความ
ค่ะๆอาค่ะ
อ่า
ๆวัคซีนนะคะ
น่าภูมิใจของคนไทยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ๆ คือเราต้องมารู้ความ เอ่อ คว เอ่อ รู้เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ของวัคซีนนะคะ วัคซีนในขณะนี้เนี่ยเราเข้าใจกันใน เอ่อ อดีตว่าวัคซีนเป็นเพียงแค่เหมือนเด็กเล็ก ๆ นะคะ ฉีดไว้เพียงป้องกันนะคะ
ค่ะ อืม
เอ่อ โรคต่าง ๆ ขณะนี้เนี่ยวัคซีนได้กูด เกิดการพัฒนาขึ้นในเป็นการวัคซีนรักษาโรคด้วยนะคะ เช่น เอ่อ วัคซีนเนี่ยก็คืออะไร วัคซีนก็คือสารนะคะของเชื้อ Microorganism จะเป็นเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียอะไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ซึ่งเรามาทำให้ตัวมันเองเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอ่อนตัวลงไม่มีพิษต่อร่างกายนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ซึ่งอาจจะไปเอาเป็นตัวเชื้อจริงๆ หรือเป็นตัว เอ่อ บางส่วนของ Microorganism ตัวนั้นนะคะของเชื้อจุลินทรีย์ตัวนั้นนะคะและเอามาสกัดนะแล้วก็มาฉีดเข้าร่างกาย จะใช้การฉีดก็ได้นะคะวัคซีนจะเป็นขึ้นอยู่กับชนิดของวัคซีนแต่ละชนิดเช่น
ค่ะ
เออบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมวัคซีนตัวนี้ฉีดเอามากินเอาทำเป็นยาเม็ดกินไม่ได้เหรอมันขึ้นอยู่กับสมบัติเช่นวัคซีนโปลิโอก็เอามาฉีดไม่ได้นะคะวัคซีนพวกคอตีบไอกรนก็ต้องฉีดเอานะคะแล้วก็ฉีดกันที่ใต้ผิวหนังนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
การฉีดชนิดนี้เพื่อเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยรู้จักเชื้อโรคตัวนั้นแล้วก็มีการสร้างภูมิป้องกันเกิดขึ้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการวัคซีนใช้ในการป้องกัน
ค่ะ
แต่ขณะนี้เนี่ยมีลักษณะการรักษาเขาเรียกวัคซีนใช้ในการรักษา
ค่ะ
ซึ่งกำลังพัฒนาอยู่แต่ยังไม่ได้ใช้ในปัจจุบันก็คือวัคซีนการรักษาโรคเอดส์นะ
อ
อ
คะก็เพืราะ
ืม
ม
ว่าเอ่อก็ใช้ในลักษณะคล้ายๆกันก็คือกระตุ้นให้ร่างกายเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็พบกันพบว่าหลังจากที่ร่างกายเนี่ยมีการสร้างแอนติบอดีมีการสร้างภูมิต้านทานเกิดขึ้นโดยจะเป็น ซี เอ็ม ไอ Cell Mediated Immunity ต่างๆนี่ก็จะช่วยทำให้ขจัดเชื้อไวรัสตัวนี้ออกไปได้นะคะเพราะฉะนั้นวัคซีนตัวนี้ก็เป็นวัคซีนของการรักษา
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็การและการฉีดวัคซีนเนี่ยบางทีเนี่ยมันหรือการกินก็ตามบางครั้งเนี่ยเอ่ออย่าได้ท้อแท้ว่าเออกินหนเดียวแล้วป้องกันได้ตลอดชีพไม่ใช่มันจะต้องเป็นบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องให้เกิดภูมิต้านทานขึ้นแล้วมันเนี่ยมันเป็นเกิดขึ้นจากโดยการที่เราดัดแปลงจากสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติใช่ไหมบางคนไข้เป็นเป็นไข้ฝีดาษเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะคะแล้วก็พอพอโตขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะหายเป็นนั้นนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ
แต่นี่เราเป็นการใส่ให้ร่างกายมีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นพอถึงระดับระยะเวลาหนึ่งภูมิเหล่านี้เนี่ยมันก็จะลดลงนะคะงั้นต้องมีการ
ค่ะ
booster คำว่า booster คือการเพิ่มให้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
พอให้ประมาณสัก สองสาม ครั้งแล้วแต่แล้วแต่วัคซีนแต่ละชนิดพอให้ไปเนี่ยร่างกายก็จะมีการสร้างภูมิต้านทานบางคนวัคซีนบางชนิดก็ได้ตลอดชีพบางบางบางวัคซีนบางชนิดได้เพียงแค่ระยะเวลาหนึ่งเช่นเตตานัสท็อกซอยด์ซึ่งบางคนเข้าใจว่าโอ้ฉีดเตตานัสท็อกซอยด์สามโดสแล้วตลอดชีพไม่ใช่มันเพียงแค่แปดปีนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องมี
ค่ะ ค่ะ
booster อีกพอพอมันเริ่มลงก็ต้องฉีด booster เข้าไปเพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวในการให้ยาวัคซีนในการป้องกันจำเป็นต้องไปฉีดซ้ำหลายๆครั้งตามกำหนดกฎเกณฑ์ที่ยาวัคซีนแต่ละชนิดบอกไปนะคะ
ค่ะ
ส่วนอันที่สองก็คือในเรื่องของการป้องกันในการรักษาก็เช่นเดียวกันก็จะมี booster เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าให้ทีเดียวจะจบไปเลยไม่ใช่นะคะ
ค่ะ ค่ะ booster ก็คือการกระตุ้น
กระตุ้นให้เกิดขึ้นอีกหลายๆครั้งค่ะ
ภูมิคุ้มกันอยู่สม่ำเสมอค่ะ
คือสรุปง่ายๆว่าวัคซีนเนี่ยคือเชื้อโรค ที่ทำให้มันอ่อนตัวลง
ค่ะ
แล้วนำมาใส่ในร่างกายมนุษย์
ค่ะ
เพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยมันจำว่าถ้ามีเชื้อตัวนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
ต้องกัดกินทำลาย
อื
นะคะก็คือให้ร่างกายเราจดจำเขาเรียกว่าระบบอิมมูน
มค่ะ ค่ะ
นะคะให้จดจำว่าถ้ามีเชื้อนี้มาต้องเข้าไปหุ้มเข้าไปล้อมเข้าไปทำลาย
อืม
คือทำให้มันอ่อนตัวลง
ค่ะ
และลักษณะการใช้วัคซีนเนี่ยมันมีชนิดฉีดชนิดกินนะคะนะคะและในยุคปัจจุบันนี้ที่คุณหมอบอกตอนนี้คุณหมอบอกว่ามีมียาใช่ไหมฮะที่
ค่ะ
ไม่ใช่ยาค่ะ
จะรักษา
จะใช้คำว่ายานะ
วัคซีน
ค่ะเป็น
วัคซีนใช้ในการ
วัคซีนที่ใช้ใน
วัคซีน
รักษารักษาเพราะว่าพอคำว่ายาปุ๊บเนี่ย
การรักษาโรคเอช ไอวี มันจะ
คนก็จะเข้าใจคำว่าเออเป็นพวกผง
อ่า
เป็นยาฉีดเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
คือตัวมันเองเข้าไปช่วยในการฆ่าเชื้อโรคไม่ใช่นะคะอ่าเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่ค่ะเชื้อโรค
ค่ะ
มันเป็นการสร้างภูมิต้านทาน
คุณหมอ
แล้วก็ทำให้
อ๋อ
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยเออเราจะเห็นว่าคำว่าป้องกันกับการ
ค่ะ
อ่า
รักษาต่างกันตรงไหน
อ่า ฮะ
อาจารย์คิดว่ายังไง เออ
อ๋อการป้องกันอ๋อตกลงมา
เออกับการรักษาไม่ไม่ลองลองถามประชา
อ่าอ่า
ภาคประชาชนทั่วไปเออลองดิฉันจะได้ลองแก้ดูว่าป้องกันวัคซีนในการป้องกันกับวัคซีนในการรักษาอาจารย์คิดว่ามันต่างกันตรง
ใช่ก็ ค่ะ
ก็รบกวนคุณหมอบอกในรายการได้เลยค่ะไม่ต้องถามค่ะอ่ะคุณหมอเชิญค่ะ
ไหน ก็คุยกันเล่นๆนะคะมันคำพลิกแค่นี้เดียวก็คือ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
วัคซีนในการป้องกันก็คือคนนั้นจะไม่เป็นโรค
ค่ะ
อืม
จริงไหมคะแล้วเราก็ให้ลักษณะการให้ฉีดวัคซีนเข้าไปในใต้ผิวหนังให้เซลล์ร่างกายรู้จักนี่คือในคนที่ยังไม่เคยเป็นโรค
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ส่วนในการรักษาก็คือคนนั้นเป็นโรคแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีเชื้อโรคอยู่แล้วก็เป็นการรักษาเพราะฉะนั้นมันก็แค่ต่างกันที่ผู้รับเท่านั้นเองว่าผู้รับเนี่ยมีเชื้ออยู่หรือไม่ยังไม่มี
อ๋อค่ะ ก็ต่างกัน ค่ะ เป็นโรคอยู่
อืม
เชื้ออยู่เท่านั้นเองไงก็คุยกันเรื่องเรื่องสนุก
ค่ะ อืม
ค่ะ
เล่น
อืมค่ะ
อ่านะคะ
ๆในภาคประชาชนทั่วไป
ค่ะ นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งนิมิตหมายอันดีนะคะว่าทางโรงพยาบาลศิริราชได้ผลิตหรือเป็นต้นแบบ
ค่ะ
ในการที่จะผลิตวัคซีนเชื้อ Ebola
อืม
ซึ่งจะประกาศวันที่อะไรนะคะคุณหมอคะ
อ๋อคืออย่างนี้มันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นทางคณะแพทย์ศิริราชเนี่ยก็ค่อนข้างจะ
มีหลายกลุ่ม
กระจายข่าวทางหนังสือพิมพ์ออกไปเพราะ
ใช่
ค่ะ
เนื่องจากว่าเรายังไม่เข้าใจคำวัคซีนโดยทั่วไปเราเข้าใจว่าวัคซีนเป็นเรื่องของการป้องกัน
อือฮึ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็เราเพิ่งมาขณะนี้ยังไม่มีวัคซีนในการรักษาแม้กระทั่งโรคเอดส์ก็เหมือนกันเพียงแต่มีงานวิจัยและค่อนข้างจะได้ผลดีในอนาคตข้างหน้าว่าจะมีการรักษาโรคเอดส์แล้วโ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ดยการให้วัคซีน
อืม
นะคะเพราะคนนั้นมีเชื้อโรคอยู่แล้วนะคะขณะนี้เพราะฉะนั้นก็เลยยังเป็นเรื่องที่เอ๊ะวัคซีนวัคซีนก็ต้องเป็นเรื่องของการฉีดป้องกันแล้ว
ค่ะ
มากกว่า
ก็เข้าใจว่าแบบวัคซีนในการรักษาปุ๊บอ่ะก็ต้องเป็นยานะคะเป็นเม็ดแคปซูลกินเข้าไป
ค่ะอา ค่ะ
ทีนี้ไม่ใช่นะคะต้องเข้าใจใหม่ว่าวัคซีนป้องกันกับวัคซีนรักษา
ค่ะ
ทีนี้คณะแพทย์ศิริราชทำการยังไงก็คือในวันที่สองตุลาคมนี้จะมีการแพร่กระจายข่าวว่าที่คณะแพทย์ศิริราชได้ผลิตยา นะคะในการรักษาโรค
อืม
ค่ะ
Ebola แล้วอันนั้นไม่ใช่นะคะ
อ๋อค่ะ
ในข้อเท็จจริงก็คือทางคณะแพทย์ศิริราชนะคะเราเดี๋ยวเราไปฟังอีกทีวันที่สองตุลาท่านอาจจะพูดอะไรรายละเอียดกับดิฉันเท่าที่ดิฉันทราบมาก็คือจากสื่อสารนะคะต่างๆก็มีการว่าทางคณะแพทย์ศิริราชเนี่ยได้พบนะคะแอนติบอดีก็คือเอ่อเป็นสารเคมีที่ในการต่อสู้เชื้อโรคชนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ขึ้นแล้วก็พบว่าสารแอนติบอดีเนี่ยสามารถจะไปทำวัคซีนได้ซึ่ง
อืม
คิดว่าวัคซีนที่ที่ทางคณะแพทย์ศิริราชจะใช้นะเนี่ยก็อาจจะเป็นวัคซีนใช้ในการรักษาแต่ว่าไม่ใช่เป็นตัวยาเป็นเอ่อเป็นผงเป็นอย่างนี้นะคะแต่
อืม ค่ะ ค่ะจากในข่าวที่บอกว่าเป็นยา จริง ๆ แล้วยังเป็น
เอ่อเป็นวัคซีนจะ
วัคซีนนะคะ
เอาแอนติบอดีนี้ไปสร้างวัคซีนเกิดขึ้นมา
อืม ค่ะ
ในของคณะแพทย์ศิริราชนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พอพูดถึงในเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วอะค่ะเราฟังในเรื่องของแพทย์แผนปัจจุบันไปแล้ว
อืม
ถ้าแพทย์แผนไทยเรามีอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันไหมคะอาจารย์อุบล
อ่า
จริงๆแล้วภูมิคุ้มกันในร่างกายคนเราเนี่ยตัวอาจารย์เองบอกได้เลยนะคะว่า
อืม เป็นที่น่าสนใจอืมอืมอืม
มันมันเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะคะ มันเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง เพราะร่างกายคนเราเนี่ยมันรู้
ค่ะ
ว่าอะไรดี อะไรไม่ดี และถ้ามันเจออะไรไม่ดีเนี่ย มันจะขจัดออกด้วยตัวมันเอง
ค่ะ
ง่ายๆเลย ถ้าเราไปอยู่ในที่ที่มีฝุ่นเยอะๆเนี่ย เราจะไอแล้วเราจะจามออกมา
อ๋อ ค่ะ
นี่คือร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองที่เห็นเป็นรูปธรรมอย่างเด่นชัดว่า
ค่ะ
เราไปสิ่งที่มันมีนี่ไอจาม
อืม
อืม
ขึ้นมาทันที เพราะร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนอง
ค่ะ
และถ้าเราไปสิ่งที่มันเกิดมีอาการภูมิแพ้ มันก็จะเห่อขึ้นตามผิวหนังเลย
ค่ะ
นี่คือร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองว่า อย่าไปเข้าใกล้ตรงนั้นนะ อย่าไปยุ่งอะไรกับตรงนั้นนะ นี่คือพิษนะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือร่างกายบ่งบอกแล้ว อีกชนิดหนึ่งมันฝังอยู่ที่เซลล์
ค่ะ
มันฝังอยู่ที่เซลล์เลย อย่างเช่นไข้ทรพิษ
ค่ะ
หรือไม่ก็พวกอ่าอะไรอะหัดเยอรมัน
ค่ะ
นะคะนะคะหรืออื่นใดก็ตาม ซึ่งมันฝังอยู่ในเซลล์แล้วร่างกายเราก็จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบออกมา
ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวอาจารย์เองบอกได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อภูมิคุ้มกันเนี่ย ตัวอาจารย์เองจากจากที่ประสบการณ์ที่อาจารย์ทำงานวิจัยมานะคะ
ค่ะ
อันนี้ถ้ากล้องค้นไม่ได้ค้นมานิดนึงนะคะ เป็นบทสรุปศักยภาพในการพัฒนาผักก้านตองเขาระบุเลยนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ
บทสรุป ปรากฏว่าอันนี้เป็นด้านสารเคมี อันนี้เป็นคุณสมบัติ
ค่ะ
เขาบอกเลยนะคะ สารเคมีมีทั้งหมดสิบกว่าชนิดเขาบอกเลยว่า
ค่ะ
ชนิดที่หนึ่งเนี่ย ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายโอ้โหแค่คำนี้อาจารย์ก็แบบ
อืม ค่ะ
ชื่นใจแล้ว
ค่ะ
ก็คือปลุก ปลุกอะไรรู้ป่ะ ปลุกภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยให้ตื่นตัวขึ้น
ค่ะ
มาส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ปกป้อง สิ่งที่มันจะมาก่อกวนให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดปฏิกิริยา
ค่ะ
ส่งเสริมให้ดีขึ้น
ก็คือผักคาวตองสามารถช่วยเสริมภูมิคุ้มกันกำลังน่าส่นใจเลยค่ะอาจารย์ค่ะแต่ช่วงนี้ค่ะพักเบรกโฆษณากันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพ่บกับผักก้านตองในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในช่วงหน้าค่ะ
ใช ค่ะ ใช ใช่และนอกจากนั้นแล้วนะคะก่อนจะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะยังสามารถที่จะยับยั้ง
อาจารย์อุบล
เชื้อหลายๆเชื้อได้นะคะโดยเฉพาะเชื้อ
<chuckles> อืมอืม
จุลินทรีย์
ค่ะ
เชื้อรานะคะอินฟลูเอนซ่า Pneumococcus Strep aureus และโรคเอดส์
โอ้
เดี๋ยวเราอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
น่าสนใจมากค่ะ ค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตอง ตรา Happy People Fresh
นะคะพอเวลาศึกครั้งที่สองมันก็จะมีการจดจำในของที่เราเรียกว่า
อืม
Cell Mediated Immunity เนี่ยนะฮะเป็นการป้องกันที่ให้พวก T lymphocyte ในร่างกายต่างๆเนี่ยในร่างกายเนี่ยเราจำนะคะมีการจำว่าไอ้นี้เนี่ยเป็นตัวอันตรายของร่างกายนะคะ
ค่ะ อืม
เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตอง ตรา Happy People Fresh
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะเมื่อช่วงที่แล้วของรายการค่ะกำลังน่าสนใจค่ะอาจารย์อุบลค่ะเกี่ยวกับผักคาวตองในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและก็ยับยั้งอาการของโรคต่างๆในหลอดทดลองได้แล้วก็รวมไปถึง
อืม
เอช ไอ วี ด้วยเดี๋ยวต้องขอเรียนถาม
ค่ะ
อืมอืมน่าสนใจ
อาจารย์อุบลต่อเลยค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวอาจารย์เองบอกได้เลยนะคะว่าเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยจากการค้นพบเนี่ยเชื่อไหมคะท่านผู้ชมว่ามันสามารถที่จะอยู่ในร่างกายเราเนี่ยได้ถึงหกปีหลังจากที่ได้รับเชื้อเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยนะคะสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนที่เมื่อหกปีที่แล้วไม่ได้ใส่ถุงยางนะคะหรือไม่ได้ใส่นวมนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ มีพฤติกรรมเสี่ยงเยอะ
เออมีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะตัวอาจารย์เองบอกเลยท่านยังไม่รอดพ้นเพราะว่าระยะฟักตัวของ
ค่ะ
เอช ไอ วี ที่เราค้นพบกันมาหกปีนะคะ
ค่ะ
ถึงจะปรากฏอาการก็มี
คือผ่านไปหกปีเพิ่งจะมีอาการขึ้นมา
ใช่นะ
ค่ะ
ก็เลยมันเป็นเรื่องที่โอ้โหน่าหวาดเสียวอยู่นะคะอ่ะเรามาดูนะคะผักก้านตองเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยตัวอาจารย์เองบอกเลยเลยนะคะเป็นหัวข้อใหญ่เลยว่าผักก้านตองเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันอย่างที่อาจารย์กล่าวไปแล้วว่าระบบภูมิคุ้มกันมีสองชนิดก็คือแบบไม่เฉพาะเจาะจงกับแบบเฉพาะเจาะจงแบบเฉพาะเจาะจงจะเข้าไปตอบสนองที่ระดับเซลล์เลยนะคะและพบว่า
ค่ะ
สารสกัดดังกล่าวเนี่ยสามารถไปปลุกอาจารย์ใช้คำว่าปลุกเลยนะคะ
ค่ะ
ปลุกที่โปรตีนในเซรุ่มซึ่งจะส่งเสริมการทำงานของลิมโฟไซต์ชนิดแมคโครฟาจในเซลล์เลยและนอกจากนั้นแล้วยังไม่พอนะคะจากเอกสารนี่เขาบอกเลยว่าถ้าร่างกายเราเนี่ยมีความแข็งแรงก็จะสามารถต่อสู้กับไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียได้และถ้าเราต่อสู้ได้สารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งหรือสารพิษต่างๆที่จะมาทำอันตรายเราก็จะไม่เกิดขึ้นนึกออกไหมคะและนอกจากนั้นแล้วยังก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมายถ้าสมมุติเราไม่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีโรคต่างๆนั้นคือระบบอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถ้าร่างกายเราเนี่ยมีมีความต้านทานต่ำเช่นโรคภูมิแพ้
ค่ะ
โรคมะเร็งโรคเอดส์โรคไขข้อโรครูมาตอยด์และโรคเรื้อรังต่างๆเบาหวานความดันหลอดเลือดและหัวใจ
ค่ะ
สามารถที่จะรักษาและบรรเทาอาการให้หายขาดได้ถ้าเห็นไหมฮะระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายสามารถที่จะกลับเข้ามาทำงานได้ดี
ค่ะ
สามารถที่จะตอบสนองต่อระบบภูมิคุ้มกันต่อสิ่งแปลกปลอมซึ่งอยู่ในแต่ละตัวบุคคลแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอยาหรือสมุนไพรอย่างเดียวขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ขึ้นอยู่กับอายุขึ้นอยู่กับฮอร์โมนและขึ้นอยู่กับสรีระรวมทั้งสิ่งแวดล้อมด้วยแต่ถ้าเราไปปล่อยให้กับเรายอมแพ้อ๋อมันเป็นกรรมพันธุ์มันเป็นอายุมันเป็นฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ
เราก็แพ้เขาสิผลปรากฏว่ารายงานการวิจัยผักก้านตองที่เกี่ยวข้องกับการเสริมภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ลองคิดดูสิฮะว่ามันดีแค่ไหนเขาบอกเลยนะคะว่าสามารถที่จะส่งเสริมภูมิคุ้มกันโดยสร้างการทำงานของเม็ดเลือดขาว
อืม
ในการจับกินสิ่งแปลกปลอมสรุปง่ายๆคือ
ค่ะ
ให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดี
ค่ะ
สมบูรณ์ร่างกายก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่าย
ค่ะ อืม
และจากการทดลองพบว่าสารสกัดดังกล่าวก็คือผักก้านตองกระตุ้นการแบ่งตัวของเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ในสัตว์ทดลองโดยเพิ่มลิมโฟไซต์นะคะทั้งชนิดหนึ่งชนิดสองชนิดสามชนิดสี่โดยมีข้อแม้ห้าร้อยมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมแค่วันเว้นวันนานสี่สัปดาห์สรุปง่ายๆว่าถ้าเราจะเอาผักก้านตองมาเสริมภูมิคุ้มกันต้องใช้ระยะเวลาประมาณสี่สัปดาห์นะไม่ใช่กินอึกเดียวอาจจะเพิ่มภูมิคุ้มกันจะป้องกันภูมิแพ้มะเร็งเอดส์ไขข้อรูมาตอยด์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยากอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันมีระยะเวลาอย่างที่คุณหมอบอกมันขึ้นอยู่กับคอร์ส
ค่ะ ค่ะ
และ ช่วยสร้างแอนติบอดีช่วยเสริมการทำงานของแมคโครฟาจในการจับกินสิ่งแปลกปลอมที่สำคัญที่สุดยังย่อยสลายสิ่งแปลกปลอมอีกด้วย มิหนำซ้ำยังไม่พอนะคะ
อืม ค่ะ
คณะวิจัยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ศึกษาฤทธิ์ของผักก้านตองต่อเซลล์ภูมิคุ้มกันของคนเลยนะคะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมฮะ
คือทดลองกับคน
ของคนในหลอดทดลอง
โอ้โฮค่ะ
พบว่าสามารถกระตุ้นการแบ่งตัวของเม็ดเลือดขาวได้ดี
อืม
เห็นไหมคะนี่คือเหตุและผลว่าทำไมรายการนี้ถึงชื่อว่าพบรักคุณ
ค่ะ
พบรักคุณสมุนไพรนี่เองและนอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะลดภาวะภูมิแพ้ภูมิไวซึ่งเป็นการตอบสนองต่อระบบภูมิคุ้มกันต่อแอนติเจนหรือเขาเรียกง่ายๆว่าโรค เอส แอล อี แหละที่มันตอบสนองเร็วและที่สำคัญที่สุดนี่ค่ะจดถึงสิบเจ็ดสิทธิบัตรอีกนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ สิบเจ็ด สิทธิบัตรค่ะ
สิบเจ็ดสิทธิบัตรคราวนี้มันมีบางตัวซึ่งเราจะต้องให้คุณหมอโสภาอธิบายว่าการทำลายสิ่งแปลกปลอมค่ะคุณหมอขานะคะมันใช้กลไกอะไรคะเนี่ยอันนี้ค่ะกลไกในการจับกินสิ่งแปลกปลอมเนี่ยค่ะนะคะเดี๋ยวให้คุณหมออธิบายนิดนึงเนี่ยเนี่ย L อ่ะ
Interleukin interleukin ค่ะ
เออเนี่ยค่ะปริมาณสร้าง interleukin ทั้งชนิดหนึ่งและชนิดสองเนี่ยค่ะคุณหมอลองอธิบายว่าทำไมไอ้ผักก้านตองหนึ่งถึงเสริมภูมิคุ้มกันได้คะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เท่าเท่าที่ที่อาจารย์อุบลได้กล่าวมาไว้ว่าเอ่อกลไกของร่างกายเนี่ยเป็นลักษณะเอ่อเราต้องต้องเข้าใจนิดนึงว่าร่างกายเรามีการสร้าง immunity นะคะ
ค่ะ
immune ขึ้นมาหรือเราเรียกแอนติบอดี
ค่ะ
ว่าแอนติบอดีบางชนิดเนี่ยมันไม่ต้อง memory นะคะไม่ไม่เฉพาะเจาะจงเป็นแอนติบอดีธรรมดาทั่วไปแล้วก็เขามีสิ่งแปลกปลอมนะคะมันก็เอ่อสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นนะคะถ้าเป็นเอ่อเรามันเป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ
อืม อืม อืม
เราเลยก็ไม่ก็เหมือนก็จะมีมันก็จะปล่อยสารบางชนิดออกมาเรียกว่า cytotoxic นะคะเป็นสารพิษก็จะเรียกนะมันเรียกนะคะเรียกว่าเนี่ยฉันผมชูป้ายแล้วฉันมี
อ่า
cytotoxic เนี่ย
อืม
คุณฉันกำลังจะเข้ามารุกคุณแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเซลล์ต่างๆเช่นเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์
อืม อืม
ต่างๆเนี่ยนะคะ immunity เนี่ยก็จะเข้ามาขจัดเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมนะแม้กระทั่งเรามีสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ได้เป็นอันตรายอย่างร้ายแรงแค่เป็นพวกสารเช่นลูกปืนยิงเข้าไปในร่างกายนะมันก็
ค่ะ
อืม
จะมีเกิดปฏิกิริยาอย่างนี้เหมือนกันนะคะเรียกเซลล์ต่างๆให้มีการสร้างพังผืดล้อมรอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของลักษณะการป้องกันอย่างทั่วๆไป
อืม
ทีนี้เนี่ยเวลาอันนี้เกิดศึกครั้งแรกนะคะพอเวลาศึกครั้งที่สองมันก็จะมีการจดจำในของที่เราเรียกว่า
อืม
cell mediated immunity เนี่ยนะเป็นการป้องกันที่ให้พวก T lymphocyte ในร่างกายต่างๆเนี่ยในร่างกายเนี่ยเราจำนะคะมีการจำว่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวอันตรายของร่างกายนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นพอเวลามีเชื้อโรคเนี่ยเราแต่ตัวตัวจำกัดพวกนี้เนี่ยมันเหมือนเราต้อง attack กับเชื้อโรค
ค่ะ
อืม
แต่ละครั้งไปเราถึงจะจำได้นะคะถ้าเราไม่เคยเจอเชื้อโรคตัวนี้เข้ามาเราก็ไม่เคยจำนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าการต่อสู้แบบจำเพาะเจาะจงนะคะเช่นมี
อืม
strep เคยเข้ามา Streptococcus ก็เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราไม่เคยเจอ Staphylococcus เข้ามางั้นร่างกายก็จำเฉพาะ Streptococcus attack แต่ละโรคโรคไปนะคะ
อืม
ค่ะ
โดยเซลล์นะคะของเม็ดเลือดขาวที่เรียก T lymphocyte ต่างๆนี่เป็นตัวจำ
อืม
อืม
ส่วน interleukin
ค่ะ
เนี่ยค่ะตัวนี้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นปฏิกิริยา
เนี่ยค่ะ เพราะเขาบอกเลยนะคะว่า
มันก็เป็นปฏิกิริยาขบวนการของร่างกาย
สามารถย่อยและทำลายสิ่งแปลกปลอมได้
ค่ะ
นะคะ และเพิ่ม interleukin วันและ interleukin ทู
ค่ะ
นะคะ อันนี้จากงานงานการวิจัยเชิญค่ะ
พวก พวก interleukin ต่างๆเนี่ยก็เป็นสาร
อืม
mediator ที่เราเรียกว่าสาร mediator นะคะ
อืม
prostaglandin interleukin นะคะในพวกนี้เนี่ยมันมีหลายยังมี subtype อีกหลายๆตัวในทางด้านรายละเอียดซึ่งมันจริงแล้วเนี่ยดิฉันเองก็ไม่ได้อยู่ในในโรคติดเชื้ออาจจะไม่ไม่ละเอียดชัดเจนนะแต่เท่าที่ในกระบวนการทางแพทย์ที่เราก็ทราบทราบกันไปว่าพวก
อืม อืม
prostaglandin interleukin เมื่อมีการติดเชื้อมีอะไรเงี้ยมันก็จะมีการเรียกเรียกแล้วก็ออกมานะคะ
ค่ะ
ในกระบวนการสารทางด้านเคมีออกมาเพื่อที่จะให้ปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยให้เซลล์เนี่ยมีความจดจำนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
แม้กระทั่งเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสต่างๆ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเป็นสาร mediator ตัวหนึ่งที่จะใช้ในการให้จำนะ
ค่ะ
อ๋อก็คือ
คะให้
อืม
สรุปง่ายๆว่า
จำ
ค่ะ
พอ
เฉพาะเจาะจง
อ่านะคะเฉพาะเจาะจงว่าถ้ามีสารตัวไม่ดีนี้
อืม ค่ะ
ตัวชนิดนี้อ่า
เรา ตัวชนิดนี้
A อาจจะไม่ใช่ B
อ
อ่
เอ่อเอ
า
า
เนี่ยเรา
ค่ะ
อ่าถ้า
จับจดจำไว้นะ
B เข้ามาต้องเอามาใหม่
เออนะคะ
ต้องเปลี่ยนแปลง
อ๋อค่ะ
นะคะก็คือเป็นสารที่เรียกให้เซลล์เนี่ยจดจำว่าถ้ามีสารชนิดนี้มาเราต้องไปล้อมมันหรือเรา
อีก อ่า
ค่ะ
ต้องขับไล่มันออกไปนะคะ
อ่าฮะใช่
ค่ะ
ก็เป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ
อย่างเฉพาะเจาะอย่างทั่วๆไปและอย่างเฉพาะเจาะจงเท่า
อย่างเฉพาะ อ่า นะ
ค่ะ
ที่ฟังดูนะฮะ
ค่ะ
แมคโครเฟจก็ช่วยในการสร้าง immunity ได้ด้วยเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นงานวิจัยซึ่งเราบอกได้เลยว่ามีถึงสิบ
กันนะคะ
สิบเจ็ดสิทธิบัตร
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเพื่อให้การทำงานของร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ร่างกายก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายๆ
ค่ะ
แค่นี้อาจารย์ก็ชื่นใจแล้ว
ค่ะ
แค่คำพูดนี้นะคะตัวอาจารย์เองก็บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์เพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองถึงฝากไว้ว่าถ้ารู้ว่ามีงานวิจัยดีๆก็ฝากไว้ค่ะ
ค่ะ อย่าง ค่ะ อย่างนี้นั่นเองนะคะ ที่ทำให้อาจารย์อุบลได้หลงรักตัวสมุนไพรก้านตองนี้ แม้ว่าจะมีผลงานวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรมาหลากหลายชนิดนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆอีกหนึ่งตัวแนะนำท่านผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าผ่านการสกัดบ่มเพาะในสัดส่วนที่พอเหมาะมาแล้วค่ะอาจารย์ คือเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักคาวตองตรา Happy People Fresh ค่ะ ปรับสมดุลเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ วันนี้ค่ะรายการของเราเสียเวลาอ่ารายการของเราได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะติดตามเกี่ยวกับข้อมูลเพื่อสุขภาพนะคะ หรือสาระน่ารู้ดีๆ พบกับรายการพบรักคุณได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ พบกับเราเมื่อไหร่นะคะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพด้วยคุณประโยชน์ของสมุนไพรค่ะ วันนี้ค่ะเราทั้งสามคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตอง ตรา Happy People Fresh